ฉันฆ่าซะดีๆเจ้าวัวสีแดง นี่สีขาวจะไปไหนสีขาวมานี่จบเราทำเป็นไม่เห็นดีกว่าเนาะ อ้าวอ๋อผู้คุมวิญญาณได้เลยไปไหนมานี่ ต่อไปสีม่วง อยู่ไหนวะ สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะคะ วันนี้ก็อยู่กับช่อง pixxo_ch นะคะ วันนี้เราจะมาเล่นเกม Super Sus กัน ก็ก่อนจะเล่นเกมนะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ด้วยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลย เลือกนักล่าฆ่าหัวนะ เพราะว่าความจริงเราไม่เคยเล่นเลยนะ นักล่าฆ่าหัวเนี่ยไม่เคยสมได้เลย ก็เป็นเกียรติมากเลยนะคะ ที่ได้เป็นนักล่าฆ่าหัวค่ะ แต่มันมีหมอดิ เหยื่อรายแรกของเราเหมือนจะเป็นสีแดงนะคะ โอ้ใช้ speed ด้วยอ่ะ ก็มี speed คนเดียวนะ เราก็มีนะ แต่วิ่งไม่ทันแค่นี้เอง มานี่ไหมฉันฆ่าซะดีๆเจ้าวัวสีแดง ทางนี้เหรอ อ๋อ เหยื่อรายที่สอง สีขาว แต่มันมีคนอยู่ด้วยดิ ทำไงดี คือตอนเนี้ยตื่นเต้นมากเลยอะเพราะแบบเล่นอะไรที่แบบมันลุ้นๆเนี่ย แล้วมันสองคนนี้มันก็ยังอยู่ด้วยกันอะนี่สีขาวจะไปไหนสีขาวมานี่ ว่าแต่สีขาวมีเงินหรือเปล่าเนี่ย หยอกเล่นนะสีขาวนะ โอ้ยแล้วใครมันย้อนเวลาเนี่ย
ไม่รอหมอ
อุ้ย มีนักวางเพลิงด้วย ทุกคนจำตาที่แล้วได้ไหมที่เราเล่นอะเราแพ้เพราะนักวางเพลิง เกือบจะชนะแล้วอะที่เราเล่นเป็นแบ็คแจ็คอะ
โหวตข้ามโหวตข้ามทุกคนโหวตข้าม อย่าไปเชื่อสีม่วง
พูดเหมือนเราครั้งที่แล้วเลย อย่าโหวตมั่ว อย่าเชื่อสีมิ้นเด็ดขาด
ชมพูไปก่อนก็ได้
อุ้ยสีชมพูเกือบอะแต่ไม่เป็นไรเราจะได้ช่วยกันฆ่า
สแกนนะ
เหยื่อของเราตอนนี้คือสีเขียวนะคะ นาซาคนดี เดินมาแล้ว เดินมาแล้ว
เราเราไป
เดินไปฆ่าเลย สีเขียวเขาจะบอกว่าเขาเป็นนายอำเภอส่วนฉันเป็นฆาตกร อุ้ยศพ เราทำเป็นไม่เห็นดีกว่าเนาะ อ้าว อ๋อ ผู้คุมวิญญาณได้เลย ไปเกิดในร่างใหม่ สีขาวจะเดินวนไปไหนมานี่ ต่อไปสีม่วง อยู่ไหนวะ ห้องปฏิกรณ์เหรอ เอ้า อยู่เป็นคู่อีกแล้วว่า อะไรวะ เราแอบตามสีม่วงไปแบบห่างๆดีกว่า ใกล้ละ มาละ มาละอยู่คนเดียวด้วย มา โอเค เป้าหมายของเราคนต่อไปคือสีฟ้ามินนะคะ เดินช้ามุดท่อไปเลยละกัน อุ๊ย อยู่โรงอาหารด้วย เฮ้ย อย่าบอกนะว่าเป็นจอมตะกะ จะฆ่าทันไหมเนี่ย โอ๊ย ไม่ทันน่ะ คือจะบอกเลยนะ เรื่องกินไม่เคยยอมแพ้ แต่เรื่องฆ่าแกทำไมแพ้เธออะ ไม่เป็นไร เรายังมีความหวังเพราะเพื่อนเรายังอยู่ ฮ่าฮ่า ไม่มีคนช่วยว่ะ แพ้แน่ๆอะ ชนะ สาม สอง หนึ่ง ศูนย์ เย้ ชนะ
ออกวัตกา
เอ็ม วี พี ของเราคือสีชมพูนะคะ ไม่เป็นไร ขอแค่ชนะก็พอแล้ว เป็นเจ้าแห่งเวลาละกัน
เวลาฟังคำสั่งของฉัน
ทุกคนเราเป็นตำรวจเราเป็นตำ
เราไล่ทำ quest ไปทีละ quest ดีกว่า มันไม่มีอะไรทำแล้วอะ อยากย้อนเวลารู้สึกลางไม่ดี นี่ไงพูดถึงก็มีคนตายเลย สองศพ
เพิ่งเริ่มเล่นก็ตายเลยเหรอ
มีหมอนี่ทำไม report อะ
มันมีหมอ มันมีหมอไม่ใช่โอ
สีน้ำตาลบอกว่าเป็นนายอำเภอนะคะแต่เราไม่เชื่อหรอก
ใครเป็นตำรวจนะเอาเอาสีเอาเอาสีน้ำตาลเพราะว่าน้ำตาลบอกว่าเป็นนายอำเภอแต่แต่จริงๆเราเป็นนายอำเภอถ้าไม่เชื่อเดี๋ยวเราปาดให้ดูเลย
นายอำเภอจะทำได้สี่ห้าคนเออเอาน้ำตาลไป
เอาสีน้
เอาสีน้ำเงินอะไรฉันเป็นคนดี
ก่อนก็ได้เอาน้ำตาลไปก่อนก็ได้
อะไรนะไอ อะไรนะ
ไม่รู้
เหลือตัวเฟียอีกคนเดียว แล้วก็จะชนะแล้ว ใครมาปิดไฟอะไรตอนนี้เนี่ย ทำ quest อยู่ มองไม่เห็นทางอีกเนี่ย หวังว่าจะไม่มีคนมาฆ่าระหว่างเปิดไฟนะ
คนติคนติคนไอ้มา
โอเคปลอดภัยหายห่วง เอ้า เฮ้ย ศพนี่หว่าสีอะไรวะ มองไม่ทันอะ สีอะไรอะทุกคน มองไม่ทันอะ แล้วยังย้อนเวลาไม่ได้ด้วยอะ สีอะไรอะทุกคนเรามองไม่ทันอะ มัวแต่ดูศพเลยลืมดูคนฆ่า โอ้ยร้องอะไรรำคาญอะจะโหวตแกเนี่ยแหละ ใช่สีแดงหรือไม่ใช่ตอนนี้ขอให้โหวตออกก่อนพูดอะไรก็ไม่รู้ เฮ้ยใช่อ่ะ
อยู่ต้น
ตอนนี้เหลือแค่ฆาตกรคนเดียว บางอาจจะมาชนะลูกเรือของข้าได้อย่างไร ไฟดับเฮ้ยสีขาวตามมา เฮ้ย เฮ้ยมันไม่ฆ่าเราอะ เป็นผู้ทำนายแน่ๆเลยทุกคน ย้อนเวลาเลยไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นย้อนเวลา ทำไมไฟยังไม่เปิด เฮ้ยศพสีม่วง ใครฆ่า ตอนนี้สีขาวเป็นคนดีแน่ๆอะ สีขาวไม่ได้ฆ่าเราแสดงว่าสีขาวเป็นคนดีแน่ๆ มั่นใจล้านเปอร์เซ็นต์ สีขาวบอกว่าที่แข็งแกร่งเป็นนะคะ เราเชื่อ เพราะว่าสีขาวเป็นคนดีแน่ๆ
อะไรผมอยู่ห้องพยาบาลนะ
ชนะแน่ๆทุกคน และสีสีอะไรวะ เออที่แข็งแกร่งคือตัวแฝง ชนะ เย้
ฉันล่วงรู้ทุกอย่าง
ตาสุดท้ายแต่น่าจะท้ายสุด เราจะเล่นตานี้ตาสุดท้ายแล้วก็จบเลย ฉันร่วงรู้ทุกอย่าง เฮ้ย เฮ้ยเมื่อกี้อะไรอะ เฮ้ยสีฟ้ามิ้นเหรอ ฟ้ามิ้น มานี่มาให้ฉันทำนายเดี๋ยวนี้ อย่าเพิ่ง report ศพนะฉันทำนายอยู่ โอ้ยอย่าเพิ่ง report
โอ้โห
ไม่มีหมออีกเนี่ย
รีบรีบโหวตหน่อย
คือทุกคนเห็นใช่ไหมว่าครั้งสุดท้ายเนี่ยคือสีเหลืองอ่ะมันอยู่กับสีฟ้ามิ้น คือเราสงสัยว่าสีฟ้ามิ้นอาจจะเป็น หมอผี เราก็เลยต้องทำนายสีฟ้ามิ้นไง แต่สีฟ้ามิ้นมันวิ่งหนีอ่ะ มันกลัวอะไรเราอ่ะ เฮ้ยศพสีม่วง เอาเป็นว่าเราข้ามก่อนดีกว่า เพราะเรายังไม่รู้ว่าเป็นใคร ผู้ทำนายคือฉันล่วงรู้ทุกอย่างแต่ตอนนี้ฉันไม่รู้อะไรเลย เฮ้ย สีชมพูสาบ สีชมพูสาบ สีชมพูเป็นหมอผี ใครก็ได้ช่วยด้วย report report ทุกคนต้องรู้ อ้าวชมพูตายแล้วเหรอ ทุกคนคือสีชมพูอ่ะเป็นหมอผีแล้วสีชมพูตายไปแล้วโดนใครฆ่าก็ไม่รู้ คือเราเห็นสีชมพูเนี่ยมันสาบสีแดง แล้วพอ report ปุ๊บสีชมพูก็ตายเลย ข้ามแล้วกัน เฮ้ยสีเขียวไปไหนอ่ะไปด้วยดิ เราว่าเราทำนายสีเขียวดีกว่า เพราะตอนนี้เรายังไม่รู้เลยว่าใครมีมากองกันเต็มเลยอะ แล้วขอทำนายขาวก่อนละกัน ทำนายขาว อย่าออก อย่าออกสีขาวอย่าออก แป๊บนึง ขอทำนายก่อน เราทำนายถูกคนเหรอ ทำนายฆาตกรตรงเป๊ะ เอ้า สีส้ม สีส้มเป็นนายอำเภอเหรอ ยิงมั่วซั่วไม่ได้นะ ทุกคนเราเป็นผู้ทำนาย เราทำนายสีขาว สีขาวเป็นฆาตกร แล้วก็สีส้มเนี่ยเป็นนายอำเภอ แล้วก็มายิงมั่วซั่วแล้วก็ตายเองอะ เพราะฉะนั้นทุกคนต้องโหวตสีขาวออก ทุกคนถึงจะเป็นผู้ชนะ ชนะแล้วทุกคน ชนะสามรอบติดเลย สีขาวคือตัวแฝง โอเค ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ กดกระดิ่งด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะ บ๊ายบายนะทุกคน